ครับผมสรายุทธเจรมาศครับนายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตรงนี้วัดเชิงแตระนะครับอยู่ในพื้นที่ บ้านเชิงแตระหมู่ที่หกตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ชาวท้ายสำเภาเราถือว่าเป็นวันรวมคนตำบลท้ายสำเภา รวมคนอำเภอพระพรหมแล้วก็รวมคนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้จะมีคนที่ร่วมจัดกิจกรรมและว่าคนที่มารับประโยชน์จากกิจกรรมนะครับประมาณ หกพัน คนเป็นอย่างน้อย เราถือว่าเป็นวันแห่งการเสริมสร้างความสามัคคีของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญที่สุดนะครับของการพัฒนาในทุกๆอย่างในการแก้ปัญหาทุกอย่างเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสามัคคีอย่างที่ว่านะครับและสุดท้าย เราก็จะรับประโยชน์ร่วมกันจากกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับคำว่าอารยะนั้นแปลว่าความเจริญอารยะนั้นแปลว่าความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญก็คือคนเจริญด้วยธรรมะนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ จะทำให้ความหมายของคำว่าอำเภออารยะเนี่ยมีความหมายที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้น เราเอา หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาใช้ก็คือจะทำอะไรข้อมูลต้องชัดเจนนะครับซึ่งต่อจากนี้ไปพี่น้องประชาชนก็จะได้รับประโยชน์จากข้อมูลในพื้นที่นะครับแต่ว่าจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวต่อไปนะครับที่จะทำให้อารยเกษตรของตำบลท้ายสำเภามีความยั่งยืนต่อไปครับ
ครับนี่ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับนะครับเราสร้างความพอเพียงมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นะครับโดยเราคิดนะครับหรือหลุมนะครับหลุมพอเพียงนะครับหรือเรามีหลุมต้มยำนะครับหลุมทำแกงนะครับตรงส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการต้มยำไม่ว่า มะกรูดนะครับตะไคร้ นะครับตะไคร้มีพริกนะครับมีหัวข่านะครับมี พืชผักต่างๆกับเรานะครับกระชายนะครับตรงส่วนนี้นี้เป็นอุปกรณ์ในการ ทำต้มยำนะครับนี่คือหลุมต้มยำนะครับและก็หลุมทำแกงนะทำแกงเราจะมีพริกมีมะเขือมี ดอกแคมีหลายๆอย่างทุกพันธุ์ผักจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีมะกรูดด้วยนะครับวันนี้นี่คือหลุมทำแกงนะครับซึ่งเราใช้ความบริบทเป็นความเป็นชุมชนนะครับคิดกันสร้างและก็คิดกันทำนะครับร่วมด้วยช่วยกันทุกคนเป็นส่วนร่วมในชุมชนนี้ครับ
วันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับ อำเภอพระพรหมของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านพระราชทานให้จัดกิจกรรมพระราชทานวันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นวันที่เราจะเริ่ม ขับเคลื่อนที่เป็นอำเภอเราเรียกว่าเป็นอำเภอที่มีความสมบูรณ์และมีความเจริญเรามาสนับสนุนทำให้มันดียิ่งขึ้น นะครับมาทำสนับสนุนให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ ทำให้ เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเราจะเริ่มที่ตำบลท้ายสำเภาก่อนเพื่อ ทำให้ เห็นเป็นตัวอย่างความสำเร็จนะครับ
อารยเกษตร อำเภอเรานี่จะเป็นอำเภอหนึ่งในหกอำเภอที่เป็นเมืองอารยะ อารยะแปลว่าเจริญ เกษตร เป็นภาษาบาลีแปลเป็นภาษาไทยว่า เขต ถ้าจะเจริญหรือเป็นอารยะ ท่านบอกให้เจริญในใจก่อน ถ้าจะวัดความเป็นอารยะของมนุษย์ของอำเภอมันต้องใจคนอำเภอนี้เจริญซะก่อน เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยใจคนมันจะเจริญมันจะต้องมีการศึกษาดี เรื่องที่สาม ปากท้องของคนที่นี่ต้องไม่มีคนอด เศรษฐกิจปากท้องต้องดี เขตเจริญคืออำเภอพระพรหมถ้าจะเป็นเขตที่เจริญแล้วจะเป็น อารยซิตี้จะเป็นเมืองอารยเกษตรได้ อำเภอนี้ก็ต้องช่วยกันรณรงค์ให้ยาเสพติดมันลดลงไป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 ในที่สุด ในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าทำมาก่อนทำในวังของพระองค์ท่านหลายท่านคงได้ไปเห็นแล้วพระองค์ท่านพอมารัชกาลที่สิบท่านก็มาสร้างฟื้นฟูสร้างวังขึ้นใหม่และท่านก็เริ่มทำให้ชื่อใหม่ว่าโคกหนองนา แห่งความกตัญญูเรียนรู้จากการสร้างห้องเรียนจากปัญหา เราเรียกกระบวนการเรียนรู้นี้ว่า พี บี แอล Problem Based Learning เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าตรัสไว้ว่า เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อนต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกันเชื่อว่า ทุกคนจะมีความพอใจได้
ถ้าเราปักหมุดหมายเริ่มต้น ตั้งแต่วันนี้นะครับ มันก็จะเริ่มมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆ เป้าหมายก็คือพวกเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดเกิดขึ้นในประเทศ หรือใดๆก็ตาม ชีวิตของเราจึงต้องอยู่บนแผ่นดินนี้นะ สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่คู่แผ่นดินไทยไปตลอดชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับ ก็ขอฝากน้องๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากท่านผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับ ช่วยกันดูแลและประคับประคองประเทศไทยให้ผ่านพ้นวาระนี้ไปตลอดนะครับ ขอบพระคุณครับ
วันนี้ก็ถือว่าพี่น้อง ชาวพระพรหมเรา ได้รับสิ่งดีๆผมก็อยากจะให้คำมั่น นะครับในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าพี่น้องพระพรหมในฐานะอำเภออารยเกษตรก็จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ที่ได้วันนี้ไปทำให้บังเกิดผลในเร็ววัน แล้วก็จะขยายผลของโครงการ ไปยังอีก ยี่สิบสอง อำเภอ และก็ทำจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เป็นจังหวัดอารยเกษตรให้จงได้